วัสดีค่ะคลิปที่2นะคะเริ่มสวดจากบทธรรมจากกระปะวัตนสูตรนะคะเอวะเมสุตังเอกังสมัยยังพระควาภาลานสียังวิหะรติอิสิปตเนมิคาทาเยตตะโขพระควาปัญจวัคคีเยพิขูอามันเตสิเทวเทวเมพิขเวอันตาปัพชิเตนะนะเสวั เสวิตัพายโยจายังกาเมสุกามาสุขันลิกาโนนุโยโคฮิโนคัมโมปุโตชัคนิกายโยอนาลิโยอนาถาันิโตโยจายังอตตะกีรัมะฐานุโยโคทุขะอ,อนิอนาลิโยอนาถาันิตโตเอเตเตเตพิกเวอุภอันเตอนุปะคัมมะมัชชิมาปฏิปฏาาทาตถา คาเตนะอภิสัมพุทธ,ธาจากักขู่กาลณียาณการณ,าาารณีอุปสมายะอภิญญายาสัมภพธายายะนิพานายะสังวัตติกตามาจากษาพิฆเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมมาสัมพุทธาอภิสัมพุทธ,ธ,ธ,ธาจากักขูกาลณีกัญาณการณีอุปสมายะ อภินญายะสัมภูฐายะนิพพานายะสังวัตติปยมีวะอริโยอัทังคิตโกมัคโคเสยยาตีทางสัมมาทิฏฐิสัมมากรมสังสัมมาสังกปูสัมมาวาจานุสัมมากัมมันตุสัมมาอาชีโวสัมมาวาจานุสัมมาสติสัมมาสมาธิอัดยัง ขู่สาพิกเวมาชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสัมมาจักขุก,การณีญา,ากากรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมภูธายะนิพานายสังวัตติอิทังขู่ปณะพิกเวทุกครังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชลาปิทุกขามาละนำปีุกครั้งโสกบปลเทวะเทวทุกขมูทะนัส,สุ ปายาสาปีทุกขาอเปเยหีสัมปะโยโคทุกโคปีเยหีวิปะโยโคทุกโคยมปิฉังนะพระพัตติัมปิทุกขังสังขิตเตน,นะปัญจุป,ปาทานขา,ค,าคันธาทุกขาอีทังโคปนันภิกขเวทุกขาทุกขาส,ขาสม,มุทโยอริยสัจจยายัาตัญหาโนโบโนพูพระวิกาณน,นทิลา นันทิลาคะสหคตาตัตตาตัดตาพินันทีนีเสยยะีทางกามาตันหาภวะตันหาวิภาวะตันหาอีทังโคปนาพิขเวทุกขะนิโรโทอริยสัจจโยรัสาเยวตันหายะอัสวสะวิลาคะนิโรโทจาโคปันปจินิสัตคะโคมุติอนาลโยอีทังโคปนาพิขเวทุกขะนิโรทะคามินีปฏิปัาอริยสัจจ อายะมีวะอริยโยตังคีโกมัคคเสืยะทีทางสัมมาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากรมมนัตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโนสัมมาสติสัมมาสัมาธิอีกทั้งทุกขังอริยสัจจัน ติเมพิกเวุูเพอนนุนสุเตสตเมสุจากขุงอุทปาทิยานางังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกโอุทปาทิตังโคปณิทังทุกขังอริยสัจจังปรินเยยันติเมพิกเวุูเพออนนุสุเตสุ ธรรมเมสุจักขงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิขเวปุเพอนุนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุทังทุกขังมัสมุทายโยอริยสัจจังเยตจังเมพิขเวปุเพอนุนุสุเตสุ ธรรมเมสูตรจากขงอุตปาที่ญาณังอุตปาที่ปัญญาอุตปาที่วิชาอุตปาที่อาโลโกอุตปาที่ตังโขปนิทังทุขสามุทโยอริยสัจจังปะหาตับพันติเมพิกเวปุเพอนุสตเตสุธรรมเมสูตรจากขงอุตปาที่ญาณังอุตปาที่ปัญญาอุตปาที่วิชาอุตปาที่อาโลโกอุตปาที่ตังโขปนิทังทุขาสมมุทโยอริยสัจจังมหิมหินันติ เมพิฆเวปุเพอนาุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทตปาทิยานังอุทตปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทตปาทิอาโลโกอุทตปาทิอีทางทุกขันนิโรโธอริยสัจจังติเมพิฆเวปุเพอนาุนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทตปาทิยานางอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชาอุทตปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุขันนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตับพันธิมมพิฆเวปุเพอนาุสุเตสุ ัมเมสูตรจักขงอุทตปาที่ญาณอุตตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุทตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโขปณิทังทุกขันิโรโทอริยสัจจังสัจจิกะตันติเมผิขเวปกเพอนุสุเตสุธรเมสูตรจักขงอุทตปาที่ญาณอุตตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุทตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังทุกขันิโรโนิโรคะนิโรทคามินีปฏิปทาอริยะ สัจจันติเมพิคเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปณิทานทุกขะนิโรโธนิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตัพันติเมพิขเวปุเพอานนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ทงังโขวันนี้ทางทุกขนิโรธนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาวิตันติมีพิขเวปเุเคอนนโนสุเตสุธมเมสุจักขุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิยาวกีวันจะเมพิขเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัตทงังวัตทงังปะร,ริวัตปะลิวัตทาง ทวัสทวัศกายังกาลังยถาภูตังทายะนัสทัศนาทัศนังนวิสุทธังอหูสิเนวตาวะตาวะหังพิกเวสเทวเกโลเกสมารเกสพัมะเกสสะมพามะนิยาปชายะเทสเทวะมนุษัยยะอนุตลางสมาภูทิง อภิสัมพุโทโธปจัจญญาสิงยะโตจักโเมพิขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตถังปริวัตถังทวาสกาลังยถาภูตังยานัทสันังสุวิสุทังอหูสิยะถาอาถา หังพิกาเวสสเทวเกโลกเกสมาลเกสพัมมะเกสะส,ะสะมะพรมะนียาปชายาสเทวมนุษยายะอนุตลังสมาสัมโพธิงสัพภิสัมพุทธ,ธาปัญจาปัญจปญจัญญาสิงยายาน,นจะปะณะเมทัศนังอุปาจิอุปา อากุปาวิเมติวิเมติอายะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพภะโบติอิทมเมจาะพะควาอัตมนาปัญจะวัคคิยาพิขุพะควาโตสาลีตังอพินันทุงออิมันสมินจะปนะนาเวยยากราณสมิงพันยะกะมานอีอายสมตุ โอโกนทัญยะวิราชังวิตามลางังธรรมะจักคุงอุปัติอุทปาที่ยังกินจิสมุทยังทมสมุทะยะธรรมมังสัพพันตังนิโรธธรรมมิติปวติปวัติเตจะพระควาตาธรรมจักเขพภูมมาเทวาสัตร,รมนุษาเสาวสูงเอตัมพระควาตาพาลานาสิยังอิสิปัตเตนมีคายทาเย อนุตลังธรรมาจากขังปวัติตังปติวัติยังสัมมณีนะวาพัมมณีนะวาเววาเทเวนวาวามาเลนะวาพัมมุนาวาเกจิเกนาจิวาโลกัสมินติ ภุมมานางเทวานางสัตทังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุษสาวสูงจตุมมหาราชิกานางเทวานางสัตทังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุษสาวสูงตาวติงสานางเทวานางสัตทังสุตวายามาเทวะสัทธมนุษสาวสูงยามานางเทวานางสัตทังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุษสาวสูงตุสิตานางเทวานางสัตทังสุตวานิมมาณรติ วตีเทวาสัทธามนุษย์สาวสุงนิมมานารตีนางเทวานางสัทธังสุตวาปัตลานิมมิตวะวัดมิตวะสัตติเทวาสัทธามนุษย์สาวสุงปัรลานิมมิตวะสัวะวัตตีนางเทวานางสัทธังสุตวาพัมมะกายิกาเทวาสัทธามนุษย์สาวสุงเอตัมภะคาวตาพาลันพาลานะนะสียังอิสิปตณีมิคา มีคาทายะอนุตลังธรรมจักขังธรรมจักกลางปวติปฏิว <credit> ติสมะเนนนาวพัมมะนนาวาเทวนาวามาลีนาวาพัมมุนาวาเกจินาวาโลกาสมินติอิต <h aving rules> <as> ิหติอิติหเตนะคณีคนีนันเตนะมหุตเตนะยาวะพัมมะโลกาสัตตุอักสัตตุอั พุกคันจิคันจิอันอากจทะสะัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทีอป,ปมาโยจะโอลาลูโอพาโสุโลโลเกปาตุละหะหูสีอติกกัมเมวะเทวานางังเทวานุภาวางังอัทโคภคว,วาอุทานังอุนทานีสีอัญญาสีวะตะโกกุลทันโยัญญาสี วตตโกวัตภูกกนทันโยติอิทิอิติหิทังอายสมโตกนทันยัสะอัญญากนทันโยเตวะนามังอหูสีติ